คาดเอวท้ายแบบมีไฟ <laughs> คาดเอวท้ายแบบมีไฟอ่ะเหยียบเบรก เนี่ยแต่ว่าของพี่คันนี้เลือกไฟเบรกเป็นสีขาวนะก็สวยนะครับแล้วก็ไม่แสบตาถ้าเราสังเกตคือ ไฟมันวางตำแหน่งด้านล่างมันไม่เหมือนงานจีนที่วางตำแหน่งหลอดไว้บริเวณนี้แล้วแม่งยิงแสงตรงออกมา อันเนี้ย งานไทยงานเฮียบูลเขาวางตำแหน่งไฟไว้ที่ แถบด้านล่างนี้แล้วให้แสงมันยิงขึ้นไปก็จะเห็นเป็นเรืองเรืองเรืองแบบนี้นะ ปล่อยเบรก นี่เหยียบเบรก ปล่อยเบรก เปิดไฟหน้า นี่พอเปิดไฟหน้าปุ๊บ เราจะเห็นเส้นแบบนี้เห็นไหม เห็นเป็นเส้นแบบนี้นี่เป็นเส้นแบบนี้ปิดไฟหน้า เปิดไฟหน้า เหยียบเบรก เห็นไหมปล่อยเบรก เหยียบเบรก ปล่อยเบรก ปิดไฟหน้า เหยียบเบรกนี่กลางวันถ้าเหยียบเบรกก็จะเป็นติดแบบนี้เลย ถ้ากลางคืนก็จะมีเส้นด้วยโอเคครบ นะนี่สำหรับงานคาดเอวท้ายแบบ มีไฟแล้วก็มีตัวอักษร Fortuner ตัวนี้มีไฟที่ตัวอักษรด้วยนะครับ